ได้ได้
ความพยายามของลูกโป่ง
ตายตาย
มองฟ้ามองฝน มองฟ้ามองฝน
โอ้โห
พี่โบ
ยอด
ไปเอาไป
ออกไป
น่ารัก
มองฟ้ามองฝน ถ่ายรูปเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
บายบาย
บายบาย บาย
ไว้เจอกันใหม่นะคะ
พี่บัว ถามยังเรื่องรูปอ่ะ
อะไรหรอ
ถามหน่อยพี่บัวใช้แอปได้จากรูปอ่ะ
แอปใช้แอปอะไรแต่งรูป
ใช่
คุณภาพต่ำ
ใช่
รูปแตกเหรอ
รูป
แตกแบบว่าเราส่งให้แบบ
ทำไมรูปมันดู HD ทำไมรูปมันดูแตกอ่ะ
ไม่รูปที่ส่งมาแค่สามสองสาม K เองนะ ประมาณเนี้ย ใน Google Drive อ่ะใช่ปะเออสามร้อยกว่า K
ไม่แต่มันก็ชัดอยู่นะเราลองไม่ถามทำไมพี่บัวถ่ายแบบไหน
VSCO บางรูปก็ชัด
ไม่แบบดูแบบทำไมไฟมันสแกนปั๊บปั๊บขนาดนั้นมันก็เป็น Full HD นี่หว่า
ก็เราก็ได้ส่งหนูเราได้มาแค่สามร้อยกว่าสามร้อยกว่า K เองเออ
เออแต่ว่าลองลองลองคอม
ไม่ได้ไฟเต็มอ่ะ อะไรนะ
แล้วเราจะจะลองลงในคอมอันนั้นน่ะ
เออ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 
เขาแบบทำไมรูปมันแตก
อันไหนอ่ะ รูปไหนอ่ะ
หลายรูปเลย
จริงเหรอ
หาอีก อ่ะจับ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 
อ่า
บ๊ายบาย
ขับรถดีๆนะคะ